ครับตอนนี้เคน and the gang นะครับถึงแล้วจังหวัดนครพนมนะครับเราจะมาทำบุญกันครับมีอะไรเด็ดๆบ้างในวันนี้ครับเอา the gang เร็วเย้ เราก็จะเริ่มทำพิธีที่พระธาตุพนมนะครับวันนี้อากาศดีมากนะครับใช้เวลาไม่เลยครึ่งชั่วโมงนะครับ
ข้างในอะค่ะจะมีเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทุกๆพระองค์อยู่แล้วก่อนที่ว่าเราจะเข้าไปเนี่ยขอให้ถอดรองเท้าไว้ด้านหน้าจะดีที่สุดแตะตรงที่พื้นพระแม่ธรณีก่อนนะคะแล้วก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าพระแม่ธรณีเจ้าขาอยู่แล้วใช่ไหม
อยู่แล้วใช่ไหม
โรตังกวิทูล
โลตังกวิทูให้พระแม่ธรณี
เปิดทิศเปิดทาง
เปิดทิศเปิดทาง
ในวันนี้
ในวันนี้
ก้าวขาไปก็ต้องก้าวอย่างมีสติมีสมาธิก้าวให้รู้จิตของเราเสมอค่ะทุกเวลาที่เราย่างก้าวเนี่ยเทวดาจะเข้าถึงจิตใจเรา
อืม อืม
หลังจากที่เราไปถึงพระธาตุพนมปุ๊บตั้งจิตอธิษฐานไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีสมณโคดมขอพระธาตุพนม
ขอพระธาตุพนม
รับฟังข้าพเจ้า
รับฟังข้าพเจ้า
เราเทพเทวดาทั้งหลาย
เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และสถานที่แห่งนี้
และสถานที่แห่งนี้
ตรุวนักขหาเนเคหวัตถุมหิเคเตลมพระพายเจ้าขาโปรดพัดคำขอสุนาหารหตกุริอิมหารุเตสหตะข้าพเจ้าจะขออาราธนานั้นไซสุรนิติอิสุหารตะโอมเอกเริกเบิกบาดาลพิภพบาดาลทินิอีรหตกุริอิมาสุตหตะข้าพเจ้าจะขอรามาติอุสารหตะกุอารหตะ ในระหว่างที่เราเดินรอบพระธาตุพนมอะค่ะเปิดบรรเลงเพลงพิณอะไรก็ได้ที่เราชอบเราจะมีเวลาแค่สามนาทีอยู่ตรงกลางแล้วก็สวดบทสวดที่ส้มได้พิมพ์ไว้ให้
อืม
นะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน
อธิษฐานนะครับเดินให้ครบสามรอบนะครับทุกคนก็ต้องตั้งใจนะฮะผมว่าคล้ายๆเดินจงกรมเหมือนกันเราตั้งจิตให้อยู่กับตัวเองฮะนึกถึงเทพเทวดาที่อยู่ที่นี่นะฮะ
ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วเมื่อกี้ครึม
เออ เมื่อกี้ดูเหมือนครึมนะส้มนะ
ใช่เพราะว่ารอบที่สองอ่ะท่านจะเริ่มมาละ
นะฮะตอนนี้
เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายก็จะเริ่มมาเพราะว่าจะมารอเราบรรจบตอนรอบที่สาม
รอบที่สามเราจะขอพรได้ตรงช่วงไหนบ้าง
ตรงกลางของพระธาตุเลยค่ะ
ตอนนี้ครบสามรอบนะครับน้องส้มบอกว่าเทวดารับรู้นะฮะว่าเราจะมามอบบุญให้ท่านนะครับวันนี้ก็ฟ้าเปิดแล้วอันนี้ครบรอบที่สามพอดีมาถึงตรงกลางแล้วฮะนี้เราปิดเสียงพิณได้ยังฮะ
มาละ โอเคปิดเสียงพิณได้
ปิดเสียงพิณได้แล้ว
ตั้งจิตดีๆนะคะ ตอนนี้เราจะยกบุญที่ว่าเราทำอะถวายให้กับท่านนะสุรานาเตอุริหิกรามาตาสหตาปุริสหตา
พระเจติยัง
พระเจติยัง ขอให้ขอพรได้แค่ข้อเดียว มีคำพูดของท่านเกิดขึ้นมาว่าเพชรก็ย่อมงดงามดั่งเพชรอยู่เสมอเนี่ยตอนนี้ท่านกำลังเคลื่อนตัว
อ้าว
ออกไปละ
อ่าโอเค
นะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็ทำพิธีที่พระธาตุพนมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทริปสายมูของเรายังไม่จบนะครับจะมีไฮไลท์คือค่ำคืนนี้นะครับผมยังอุบไว้ก่อนไม่บอกว่าเป็นอะไรครับติดตามชมต่อเลยครับ
อสังวิสุโล
อะสังที่สุโล
อุสะภุพะ